อ้าวคุณผู้ชมครับพอดีกำลังนั่งดูอยู่เลยครับว่าวันนี้เนี่ยอยากจะทานผลไม้อะไรดีครับแต่ว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับพอดีไปเจอคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งครับน่าสนใจมากๆเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะเลือกรับประทานผลไม้นะครับที่มีประโยชน์กับร่างกายนะครับเขาบอกองุ่นเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งผลไม้เลยนะครับที่น่าสนใจมากๆครับทำไมถึงน่าสนใจล่ะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะเขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่าองุ่นเนี่ยนะบางทีเนี่ยที่เราจะเลือกมารับประทานนั้นนะครับมันมีหลายพันธุ์มากๆเลยแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่อยู่ในองุ่นนั่นคือเมล็ดองุ่นครับไม่ได้บอกว่าให้ทานเมล็ดองุ่นกันสดๆนะแต่กำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราได้รับประทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นได้จริงๆเพราะเขามีการระบุเอาไว้ครับว่ามันช่วยทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแล้วความงามของเราก็ดีขึ้นด้วยครับแต่จะเป็นยังไงงั้นนั้นนะครับวันนี้ครับไปดูสกู๊ปดีๆกันดีกว่าครับที่ทีมงานของเราเตรียมกันไว้ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ องุ่นผลไม้ที่ปลูกแพร่หลายกันทั่วโลกครับแตกต่างกันตามสายพันธุ์องุ่นเขียวองุ่นแดงมีเมล็ดไร้เมล็ดสามารถรับประทานได้ทั้งผลสดแล้วก็แห้งครับแต่คนส่วนใหญ่จะคายเมล็ดองุ่นทิ้งความจริงแล้วเมล็ดองุ่นจะมีน้ำมันที่กินได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าน้ำมันนี้จะช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรงลดความเสี่ยงต่อการจับตัวของเลือด นอกจากนี้องุ่นยังอุดมไปด้วยกรดเอลาจิกซึ่งเป็นสารฟลาโวนอยด์ที่มีพลังในการต่อสู้กับมะเร็งรับประทานองุ่นครั้งต่อไปอย่าลืมกินทั้งเปลือกแล้วก็เมล็ดนะครับแต่ก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ และนั่นครับก็เป็นเกร็ดความรู้ครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเชิงลึกครับที่มากไปกว่านั้นนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับวิทยากรคนพิเศษของเราครับเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงศิริครับหรือคุณเชอรี่ครับสวัสดีครับคุณเชอรี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเชอรี่ครับพูดถึงเรื่องของสารสกัดจากองุ่นหรือสารสกัดที่ได้มาจากเมล็ดองุ่นที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามีส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องกับความงามหรือว่าสุขภาพของเราจริงๆหรือเปล่าครับ
เป็นความจริงเลยค่ะ เพราะว่าสารที่ได้จากเมล็ดองุ่นนะคะ มีความมีคุณสมบัติเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่แรงที่สุดในโลกเลยค่ะ แรงกว่าทุกชนิดเลยค่ะ
ครับ
ถ้าเทียบกับวิตามินซีนะคะ แรงกว่าวิตามินซีถึง
ครับ
ยี่สิบ เท่า และถ้าเทียบกับวิตามินอี
ครับ
แรงมากกว่าวิตามินอีถึง ห้าสิบ เท่าค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะครับแต่เอ๊ะสารอะไรที่เราได้มาจากประโยชน์หรือสารอะไรที่เราได้มาจากเมล็ดองุ่นนะครับคุณเชอรี่
ขนาดนั้นเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบนะคะ เป็นสารที่เขาเรียกว่ากลุ่มฟลาโวนอยด์นะคะซึ่งมันสามารถละลายในน้ำได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ทานง่ายด้วย
อืม
ซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายด้วย
ครับ
สารที่ว่าเนี่ยชื่อเต็มๆมันยาวๆ เขาเรียกย่อๆว่า
ครับ
พี ซี โอ นะคะพี
พีซีโอ
ซีโอ ค่ะ
ครับคุณเชอรี่ครับสมมุติผมได้ยินว่าเอ๊ะมันมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นอย่างงี้เวลาผมซื้อองุ่นมาทานเนี่ยผมเคี้ยวเมล็ดไปเลยได้ไหมครับผมไม่ต้องไปสกัดไปรอสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแบบเนี้ยครับ
<chuckles> ค่ะ ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดในหลายๆท่านนะคะ ก็พบว่าถ้าเราเคี้ยวเมล็ดองุ่นนะคะ
ครับ
สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือตัวความฝาด ซึ่งมีสารแทนนินนะคะสารแทนนินที่ว่าเนี่ยมันทำให้ท้องผูกด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ไม่ย่อยสลาย
อื ม
มันก็จะขับออกจากระบบของร่างกายบางครั้งถ้าทานเยอะๆ
ครับ
อาจจะขับถ่ายลำบากหน่อยนะคะ อาจจะมีการเจ็บบริเวณหัวรูดอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หัวรูดทวารหนักนะคะ
ครับ ครับ
แล้วตัวสารสกัดที่ได้เนี่ยมันต้องสกัดด้วยวิธีทางเคมีเท่านั้นค่ะ ร่างกายสกัดเองไม่ได้ค่ะ
ครับ ครับปัจจุบันนี้เขามีการยอมรับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ยอมรับทั่วโลกค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ขายดีมากทั่วโลกด้วยค่ะ
ต้องบอกอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
บอกอย่างนั้นเลยค่ะ
คุณเชอรี่ครับแล้วเวลาที่เขาเอาเอาองุ่นมาสกัดหรือเมล็ดองุ่นมาสกัดเนี่ยเขาใช้เป็นองุ่นแบบไหนอะครับ
เราพบว่าเมล็ดองุ่นที่ได้จากองุ่นที่มีสีเข้ม
ครับ
องุ่นแดง หรือสีแบบม่วงเข้มๆ ยิ่งเข้มเท่าไหร่นะคะ
ครับ
จะมีสารตัวไอ้เจ้า พี ซี โอ เนี่ยเยอะกว่าองุ่นขาวค่ะ
อืมคราวนี้พอพูดถึงแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าใครบ้างล่ะครับที่เหมาะกับการที่จะต้องทานสารสสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยครับ
ค่ะ เราก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่า แล้วคำว่าต้านอนุมูลอิสระคืออะไรใช่ไหมคะจึงจะเหมาะกับคนที่ต้องการรับประทาน
ครับ
ก็คือกลุ่มคนที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะอันนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะอันดับที่สองก็คือกลุ่มเสี่ยงต่อเป็นโรคหลอดเลือดอุดตันต่างๆนะคะแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่แก่ง่ายจากการโดนแสงแดด
อืม ครับ ครับ อืม
เพราะว่าการต้านอนุมูลอิสระก็หมายถึงการชะลอความเสื่อมของเซลล์ด้วยนะคะ
ครับ แก่ง่ายนี่ไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาบอกว่าแก่ง่ายตายยากพูดมากกินจุอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
อาจจะคล้ายก็ได้นะคะ <chuckles>
<laughs> แก่แก่ง่ายหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่ามีเอ่อมีความเสี่ยงในการที่จะอายุมากกว่าคนปกติทั่วๆไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
เอ่อเขาเรียกว่า aging ทั้งที่อายุจริงเนี่ยอาจจะยังไปไม่เท่าไหร่แต่ว่าผิวพรรณ
อืม ครับ
aging เร็วกว่าคนที่อายุเท่ากันนะคะ
ครับ เอ๊ะจริงๆแบบนี้นี่มันเกิดมาได้ยังไงอะครับพี่เชอคุณเชอรี่ครับ
ก็ เกิดจากทั้งสาเหตุภายนอกแล้วก็ภายในนะคะภายนอกเนี่ยที่เห็นชัดๆก็คือรังสี
ครับ
ยู วี
ครับ
คนที่โดนรังสี ยู วี มากๆ เช่นจากแสงแดดนะคะก็จะมีการกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระที่ผิว
ครับ อา
แล้วก็เป็นต้นเหตุทำให้เซลล์เสื่อมเซลล์แก่เร็วนะคะ
ครับ ครับ
ผิวเหี่ยวด้วยแล้วก็ดำด้วยซึ่งเมล็ดองุ่นเนี่ย
ครับ
พี ซี โอ ที่ว่าเนี่ยมันจะออกฤทธิ์จากภายใน ช่วยในการต้านรังสี
ครับ
ยู วี ได้ ลดปฏิกิริยาของอนุมูลอิสระที่เกิดจากการกระตุ้นของรังสี ยู วีค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนสาเหตุภายในนะคะก็เกิดจากพวกกลุ่มชีวโมเลกุลในร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติ
ครับ อืม
มีการสลายอนุมูลอิสระน้อยน้อยผิดปกติ
ครับ
ก็ทำให้ระบบอวัยวะในร่างกายเนี่ยมันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะรวมถึงเกิดการแปรเปลี่ยนของเซลล์
ครับ
อาจจะเปลี่ยนไปถึงขั้นเป็นเซลล์มะเร็ง
ครับ ครับ
ก็ทำให้แบบเกิดอาการ aging เร็วกว่าคนปกติด้วย
อืม คือดูมีอายุมากกว่าคนปกติ
คือดูมีอายุคือเหมือนกับร่างกายเนี่ยเดินทางไปสู่วัยสูงอายุด้วยความเสื่อมของร่างกายค่ะ
ครับ ครับ การพักผ่อนน้อย การทานอาหารไม่มีประโยชน์
ค่ะ
พวกนี้ก็มีส่วนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะความเครียดด้วยนะคะความเครียดเนี่ยกระตุ้นให้ระบบชีวเคมีเนี่ยทำงานผิดปกติ
อ๋อ ความเครียดด้วย ครับ
ปัจจุบันก็พบว่าถ้านั่งสมาธิหรือทำใจให้เป็นกุศลทำใจเย็นๆเนี่ยสามารถช่วยชะลอความแก่ชะลอโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เยอะมากเลยค่ะ
ครับ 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 เขาบอกออกกำลังกายนี่ก็ช่วยไหมครับ
ใช่ค่ะ การออกกำลังกายนะคะ แต่มันก็ต้องออกกำลังกายแบบว่าทำให้ร่างกายมีความสุขด้วยคุณการุณเคยเห็นไหมคะ
ครับ
บางคนออกกำลังกายแล้วแบบเหนื่อยแสนสาหัสไม่อยากทำอะไรแล้ว
อาใช่
อันนั้นเรียกว่าผิดนะคะ
ครับ ครับ
ต้องออกกำลังกายให้ร่างกายได้รับออกซิเจน มีการเต้นของหัวใจเนี่ยพอเหมาะ
อืม ครับ
มีเหงื่อออกพอเหมาะนะคะแล้วก็ต้องไม่หิวมากเกินไปจะเป็นการออกกำลังกายที่พอเหมาะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าออกกำลังกายอย่างพอเหมาะเนี่ยร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขนะคะซึ่งสารแห่งความสุขเหล่านี้ก็จะช่วยเหมือนกับคล้ายๆชโลมทุกอย่างทำให้มันช้าลงเย็นลงค่ะ
ครับ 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 ผมก็เห็นบางคนที่ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยครับ รูปร่างดีแต่หน้าเนี่ยไปก่อนเพื่อนแล้วแบบเนี้ย
ค่ะหน้าแก่ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือการออกกำลังกายที่มีการเผาผลาญมากผิดปกติ จนทำให้บางทีเซลล์เนี่ยขาดอาหารก็เกิด
อืม ครับ
aging หรือความแก่เร็วนะคะ
ครับนั่นแปลว่ากลุ่มคนที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมาะมากๆกับการที่จะต้องรับประทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ใช่ค่ะ ก็คือเกือบทุกคน
ครับ
เพราะโลกปัจจุบันเนี่ยจะมีมลพิษเยอะแยะเลย
ครับ
เป็นตัวกระตุ้นการเกิดอนุมูลอิสระ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม อาหารการกิน ตลอดจนรังสีต่างๆ ที่เรารับอย่างไม่รู้ตัว
อืม
อย่างคุณการุณนั่งอยู่หน้า
อืม
iPad ที่ว่าเนี่ยนะคะ
iPad ครับ
ก็มีตัวรังสีฉายออกมา
ครับ ครับ
คุณการุณก็จะถูกอาบโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อืม รู้สึกชุ่มชื้นเลยครับ ถูกอาบ <chuckles> ครับ
<laughs> ค่ะ
คราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยครับคุณเชอรี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของสารสกัดจากเมล็ดองุ่น เขาบอกว่าคนที่เป็นฝ้าเป็นกระ คนที่เป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยก็ช่วยทำให้ฝ้ากระจางลงได้นี่เป็นเรื่องจริงไหมครับ
เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะเป็นการลดลดการทำลายเซลล์
ครับ
ฝ้ากระก็เกิดจากการถูกเซลล์ถูกทำลายด้วยรังสียู
ครับ
วี บี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันถูกทำลายแต่มีตัวต้านการทำลายก็น้อยลง
ครับ ครับ
แต่ยังไงก็ตามนะคะ
ครับ
ต้องทากันแดดด้วย เพราะว่าการเอ่อออกฤทธิ์ของ
อืม
พี ซี โอ เนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์ของมันไป
ครับ
แต่ถ้าแสงแดดกระหน่ำกระหน่ำมาเรื่อยๆพี
ครับ
ซี โอ ก็บอกฉันก็คงไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวเหมือนกันค่ะทากันแดดด้วย
ไม่ไหวเหมือนกัน ครับ
แล้วก็หลบแดดด้วยดีที่สุดนะคะ
ครับแล้วส่วนใหญ่พวกสารสกัดหรือว่า เอ่อ สารสำคัญของที่สกัดมาจากเมล็ดองุ่นเนี่ยครับ เขามี เขาเรียกว่าเป็น เป็นโดสที่แบบว่า overdose ไหมครับว่าต้องทานอย่าเยอะขนาดไหน หรือว่าทานได้แค่ไหน ร่างกายมันถึงจะนำไปใช้ได้อย่างดีอะครับ
ค่ะ ข้อดีของ พี ซี โอ ก็คือว่า มันเป็นตัวโครงสร้างที่ละลายในน้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ทานมากเกินไปจนเราเราไม่ทราบว่าเรามากเกินไปนะคะแต่ร่างกายก็จะขับออกโดยไม่สะสมที่อวัยวะใด
อืม อาครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็พบว่า พี ซี โอ เนี่ยโดยเฉลี่ยวันละร้อยถึงสี่ร้อยมิลลิกรัม
ครับ
เป็นขนาดที่เหมาะสมค่ะ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะคะเป็นขนาดที่ค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
จึงถือได้ว่าอะไรก็ตามที่รับประทานได้ค่อนข้างเยอะต่อวันเนี่ยเขาเรียกว่ามีขนาดความปลอดภัยสูงค่ะ
ครับ อ๋อ เป็นอย่างงั้นเองอย่างงี้พอย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
พอไปพูดถึงองุ่นจริงๆเนี่ยที่เป็นผลไม้เนี่ยครับ ถ้าต้องต้องรับประทานนะครับ ระหว่างองุ่นจริงๆนะฮะกับสารที่เป็นสารสกัดหรือสารสำคัญจากเมล็ดองุ่นเนี่ยจริงๆแล้วควรจะเลือกอะไรดีอะฮะ
ถ้าถามดิฉันนะคะ
ครับ
ดิฉันเลือกทั้งคู่ค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่าถ้าเป็นองุ่นจริงๆเนี่ยเราจะได้ทั้งความอร่อยจากรสชาติ
ครับ
ได้วิตามินซี
ครับ
ได้ตัว เอ่อ ตัวที่เป็น เป็นสารสีแดงซึ่งก็คือไซยานิดินเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็อยู่ที่เนื้อองุ่นด้วยอาจจะไม่เยอะเท่าเมล็ดองุ่นนะคะและยังได้ไฟเบอร์
ครับ ครับ
ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยจะมีประโยชน์ในการกระตุ้นการขับถ่าย
อืม อ๋อ
ต่อให้เราได้รับสารดีแค่ไหนแต่ถ้าร่างกายไม่ขับถ่ายเนี่ยมันก็กักเก็บสารพิษจากอาหารอื่นๆที่เรารับประทานเข้าไปเพราะฉะนั้นรับประทานทั้งคู่ดีที่สุดค่ะ
ครับ ครับ นั่นแปลว่าคือไม่ใช่ว่าจะไปรับประทานอาหารเสริมที่มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเพียงอย่างเดียวแต่องุ่นจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมเองก็ต้องทานด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออย่าอย่าไปเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่าไปเลือกค่ะเพียงแต่ว่าเมล็ดองุ่นเนี่ยทำให้เราได้ตัวที่สำคัญเนี่ย
ครับ ครับ
พอเหมาะ แล้วเราก็สามารถรับประทานได้ทุกวัน
ครับ
เพราะบางทีองุ่นซื้อมาอาจจะทานแล้วก็เก็บไว้จนเหี่ยวต้องทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะแต่สารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ยเขาสกัดมาแล้วก็บรรจุเป็นเม็ดเรียบร้อยแล้วเก็บได้นานไปหลายๆเดือนค่ะ
ครับ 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 แล้วถ้าคนที่บอกว่าทานองุ่นสีเขียวล่ะครับ
องุ่นเขียวเนี่ยจะดีในแง่ให้วิตามินซีสูงนะคะ วิตามินซีจะสูงกว่าองุ่นแดงแต่ตัวองุ่นแดงเนี่ยจะมีสารในกลุ่มแอนโทไซยานิดินเนี่ยมากกว่าองุ่นเขียว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลือกเอา อันนี้เฉพาะในเนื้อองุ่นนะคะไม่รวมเมล็ด
ครับ ครับ
แต่ถ้าเมล็ดเนี่ยต้องจากองุ่นแดงเท่านั้นจึงจะมากที่สุดค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะทานผลไม้เนี่ยนะครับ เลือกองุ่นเนี่ยฮะ องุ่นสดๆเนี่ยจะทานเขียวหรือแดงสลับกันไปก็ได้
ได้ได้ค่ะ
ได้สารสำคัญเหมือนๆกันนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้สารที่ต้านอนุมูลอิสระก็แนะนำว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการสกัดเรียบร้อยแล้ว
สกัด
เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะครับคุณเชอรี่ครับ เกี่ยวกับเรื่องของสารสำคัญที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นครับ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ